รายงานผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 นางธัญพิชชา ชารัมย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2512 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 บ้านดินทรายอ่อนใต้ ตำบลหัวนา อำเภอเมืองหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู มีเขตบริการ 3 หมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านดินทรายอ่อนใต้ หมู่ที่ 6 บ้านดินทรายอ่อนเหนือ หมู่ที่ 12 และบ้านทรายทอง หมู่ที่ 16 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวมจำนวน 11 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น 175 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางธัญพิชชา ชารัมย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA การพัฒนาคุณภาพด้านการบริหารการศึกษาสถานศึกษา การปฏิบัติงานด้านนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ได้ดำเนินการและรายงานผลดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง มีภาระงานตามที่กคศกำหนดเต็มเวลา ดังนี้ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครู เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของโรงเรียน นิเทศการสอน จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน รวมทั้งสิ้นจำนวน 8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้พัฒนาจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ มุ่งผลลัพธ์ของงาน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการตามโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อปรับปรุง พัฒนาและจัดทำแผนหลักสูตรสถานศึกษา โดยวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกัน มีความทันสมัย องค์ประกอบครบถ้วนถูกต้อง โดยการมีส่วนร่วม มีการนิเทศติดตาม การนำหลักสูตรไปใช้ปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษาภาคเรียนละ1ครั้ง และนำผลที่ได้ไปพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ได้ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครู จัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้ครูมีการจัดการเตรียมการสอน และการใช้กระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สามารถใช้เครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้วิจัยในชั้นเรียน เพื่อปรับปรุงการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผลจากการดำเนินงาน ส่งผลที่เกิดกับผู้เรียน ครูและสถานศึกษาดังนี้ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ และมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น 72% ผ่านการประเมินอยู่ในระดับดีขึ้นไป มีคะแนนเฉลี่ย RTNT สูงกว่าระดับประเทศ คะแนน O-NET สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา ครู 85% จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ครู 85% มีรายงานการวิจัย มีนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนกายภาพดีมีคุณภาพสูง ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนมีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และมีการประเมินตนเอง SAR ปีการศึกษาที่ผ่านมา ระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2567 ถึง 2571 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลการประเมินคุณภาพภายนอก เป็นไปตามมาตรฐานทุกตัวชี้วัด 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการดังนี้ บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พัฒนาโครงสร้างการบริหารภายในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทภารกิจของสถานศึกษา หลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มีการจัดทำคู่มือการบริหารทั้ง 4 งาน คือบริหารงานวิชาการ บริหารงานงบประมาณ บริหารงานบุคคล และบริหารงานทั่วไป จัดทำคำสั่งมอบหมายงานแก่บุคลากร โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ และขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติในการบริหารจัดการสถานศึกษา นิเทศ กำกับติดตาม ให้คำแนะนำการดำเนินงาน เพื่อยกระดับการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยใช้สภานักเรียนเป็นฐาน เสริมสร้างคุณธรรมและค่านิยม ทักษะการทำงานการดำรงชีวิต และทักษะชีวิตโดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความรู้และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนพัฒนาและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ที่เข้มแข็งและทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน 5 ขั้นตอน โดยออกเยี่ยมบ้าน รวบรวมข้อมูลนักเรียน จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน การคัดกรอง เพื่อหาทางช่วยเหลือทั้งในด้านการเรียน ด้านพฤติกรรม จัดหาทุนการศึกษา จัดอบรมให้ความรู้ เพื่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน ให้มีทักษะชีวิต มีภูมิคุ้มกันต่อความเสี่ยงทางสังคม การส่งต่อภายในและภายนอก ในกรณีที่มีปัญหาที่ยากจะแก้ไขภายในโรงเรียน จำเป็นต้องส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ส่งผลให้ผู้เรียน100%ได้รับการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ 3. ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารงานโดยกำหนดวิธีดำเนินงาน จากการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรทางการศึกษาและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทบทวนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า สู่การปฏิบัติจริง ให้บรรลุผลตามเป้าหมาย สามารถพัฒนาคุณภาพการบริหาร พัฒนาผู้เรียนให้เกิดความรู้อย่างมีคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ ไซออนโมเดล โดยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติโดยผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากร นำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการกำกับติดตามอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice จากการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ระดับยอดเยี่ยม ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนา การจัดการศึกษาปฐมวัยระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นและสนับสนุนให้ความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาเป็นอย่างดี 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีเครือข่ายร่วมพัฒนาที่เข้มแข็งคือ บวร ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการโดยการปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ระบบน้ำดื่มที่สะอาด ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียน และการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การให้บริการด้านวิชาการ และร่วมกิจกรรมจิตอาสาในชุมชน ส่งผลให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจ และให้การสนับสนุนงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการนำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมาย และภารกิจร่วมกัน เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้ครูมีแนวทางในการปฏิบัติ จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะและสมรรถนะ ผ่านเกณฑ์การประเมินที่สถานศึกษากำหนด ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา จากนโยบายเร่งด่วน จุดเน้นสพฐ การเสริมสร้างสถานศึกษา สร้างอัตลักษณ์ เน้นซอฟต์พาวเวอร์ และกรอบแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย ขยายสู่การปฏิบัติของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 ข้าพเจ้าได้นำมาเป็นกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ กำหนดประเด็นท้าทาย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาสถานศึกษาให้มีกายภาพดี มีคุณภาพสูง เพื่อนักเรียนเป็นคนเก่ง คนดีมีความสุข และเป็นคนชาญฉลาด 1. ประเด็นท้าทาย เรื่องการส่งเสริมการอ่านและพัฒนานักเรียนโรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน ให้อ่านคล่อง เขียนคล่อง ลายมือสวย โดยใช้รูปแบบทรายอ่อนโมเดล วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ศึกษาปัญหาวิเคราะห์ปัจจัยกลยุทธ์ในการดำเนินงาน วางแผนกำหนดบทบาทผู้รับผิดชอบ พัฒนาครูผู้สอนด้วยเทคนิควิธีการและกิจกรรมที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ท่องบทอาขยาน เล่านิทาน เล่าเรื่องจากภาพ อ่านหนังสือสารานุกรมไทย และเข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทย กิจกรรมส่งเสริมการเขียน เขียนเรื่องจากภาพ การคัดลายมือ นิเทศ กำกับติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานผล ผลลัพธ์ 1. นักเรียนมีผลการประเมินด้านการอ่าน RT NT มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2. นักเรียนมีผลการสอบโอเน็ตมีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น และมีคะแนนเฉลี่ยรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศ 3. โรงเรียนมีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการสอบโอเน็ตรายวิชาภาษาไทย ตั้งแต่50%ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ 4. เด็กหญิงปิยธิดามอนบง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคัดลายมือในกิจกรรมโครงการรักภาษาไทย 5. ครูจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมการอ่านการเขียนอย่างมีประสิทธิภาพ 2. ประเด็นท้าทาย เรื่องการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน โรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน โดยใช้รูปแบบทรายอ่อนโมเดล วัตถุประสงค์ เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และคุณธรรมขั้นพื้นฐานแก่นักเรียน ให้มีความรู้ความเข้าใจ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะในการทำงานเพื่อพัฒนาสู่การมีอาชีพที่ดี วิธีดำเนินการให้บรรลุผล ใช้รูปแบบทรายอ่อนโมเดล และขั้นตอนตามกระบวนการวงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ศึกษาปัญหาวิเคราะห์ปัจจัย กำหนดกลยุทธ์ในการดำเนินงาน วางแผนมอบหมายผู้รับผิดชอบ สร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีเน้นการมีส่วนร่วม จัดทำโครงการกิจกรรม การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมสนับสนุนครูและพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ส่งเสริมทักษะอาชีพสู่ซอฟต์พาวเวอร์ จัดทำฐานการเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมทักษะอาชีพ การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก การเลี้ยงกบ และการทอเสื่อกก นิเทศ ติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานผล ผลลัพธ์ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีทักษะในการทำงานสู่ซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาชีพ 2. ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง 3. สถานศึกษามีเครื่องมือในการบริหาร และการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้บูรณาการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน 3. ประเด็นท้าทาย เรื่องการบริหารสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย โดยใช้รูปแบบทรายอ่อนโมเดล วิธีดำเนินการให้บรรลุผล สำรวจสภาพปัญหา วิเคราะห์สังเคราะห์สภาพแวดล้อม ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างความรู้ความเข้าใจให้ครูและบุคลากร ตระหนักถึงความสำคัญ และร่วมขับเคลื่อนการจัดสภาพแวดล้อมสถานศึกษา ให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน และปลอดภัย และให้บริการที่มีคุณภาพ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ สร้างจิตสำนึกที่ดี เพื่อเกิดทักษะในการป้องกันปลูกฝังและปราบปราม กำหนดมาตรการป้องกันภัยจากปัจจัยเสี่ยง จัดทำคู่มือความปลอดภัยของโรงเรียน จัดกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุ ปรับปรุงพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียนมีความปลอดภัย นิเทศติดตามผลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สรุปผลการพัฒนางานและรายงานผล ผลลัพธ์ 1. นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน มีส่วนร่วมและเห็นความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมสถานศึกษา น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนมีความปลอดภัย และได้รับการคุ้มครองดูแลความปลอดภัย100% 2. โรงเรียนบ้านดินทรายอ่อน มีผลการปฏิบัติที่ดี ในการเสริมสร้างโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีความปลอดภัย และพัฒนาอย่างยั่งยืน